นะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อไมค์ซะละ เขาบอกว่าต้องหาต้องหาไมค์ดีๆหน่อย ต้องไปหาเนียนลงว่า
มีมีตลับแฟนคลับให้ทุกคน
<laughs> ใครสมทบบริจาคไมค์มาได้เลยนะฮะน่าจะโอ้โหพี่เขา พี่ตุ่ม
ครับผม
ไม่ทั่วไปไม่ทั่วไปได้ไหมต้อง ดี เจ ไอ เลยเหรอ
ไม่ทั่วไปได้ได้ได้
ลองมันมันจะดูดเสียงปะ โบย่าได้ไหมโบย่าได้ไหม
จะอยู่ที่
ต้อง ดี เจ ไอ ผมแบบพี่ตุ้มเลยเหรอ
ที่การกดโทร
หรอ แบบว่าแบบดูดเสียงอะไรแบบระยะไกลๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้แฟนคลับกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะที่เขาจะให้เซ็นลายเซ็นด้วยครับ
จ้าจ้า สวัสดีครับ เห็นไหมพี่เห็นปะ
พี่แน็กเขากำลังถ่ายรูป เซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับ
ผมก็ยังพยายามเอากิมบอลมาเนาะ ก็ผมมีตัวหนึ่งอ่ะเพิ่งตัวเพิ่งก็กิมบอลอยู่ห้องอ่ะไม่ได้มาใช้หรอกแต่ว่ามันยกสูงไม่ได้ไง เวลาคนมันแน่นเวลาคนมันเต็มอ่ะ
มือสั่นไงครับ
ใช่ ไอ้นั่นนิ่งก็จริงแต่ว่ามือเราสั่นไง
เดี๋ยวเราใส่
แต่ว่าเรามันมาไม่ได้ไง
เป็นนะเป็นอะไรเป็น
เราต้องหาแบบ
อ่าได้ครับพี่
ทุกคนตอนนี้ทางชาลีชาลีกำลังเซ็น เซ็นแล้วก็กับแฟนคลับนะครับมีน้องเกดอยู่ด้านหน้าด้วย คนเยอะมาก
ถ่ายภาพไปดูดูข้างพี่ต้อมเลย
เดี๋ยวต่อไปทุกคนเดี๋ยวต้องจะหาไมค์มาละแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ตุมมาเนียนๆวางให้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปแบบวิ่งไปหาฟังเสียงที่อื่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือต้องกลัวไงว่าปกติว่าเวลานักข่าวเราไม่ได้ลงทะเบียนเราไม่ได้มีป้ายห้อยคออะไรเงี้ยแต่ต่อไปเดี๋ยวต้องจะใช้ความหน้าด้าน ต้องจะใช้ความหน้าด้านนิดนึงหน้าอิฐหน้าปูนนิดนึง เพื่อทุกคนนะฮะ เอ่อ ถ้า ถ้า โดนด่าไม่เป็นไรขอให้ได้วางไมค์ขอให้ได้เสียงก็พอ
จัดไปเบอร์ห้าเลย
เนี่ย ทุกคนเห็นไหมชาลีเขาไม่ได้แบบนั้นแล้วเขาเป็นกันเองเขาไนท์มากเขาสามารถจับมือถือแขนกับทางแฟนไฟไหม แฟนคลับยกมือให้แล้วก็พยายามยกมือจับมือแตะมือทุกอย่างได้เลยฮะรุมเลยฮะ คนนี้คนลุมมากทุกคนคนลุมมาก ต้องยกมุมสูงให้นะครับยื่นยื่นไม้ประมาณเมตรหนึ่ง เอาไปละนะไล่จับแฟนคลับละ
หน้าเราเองครับ
ไม่ต้องถามนะครับว่าไม่ต้องถามนะครับว่าเหนื่อยไหมไม่ต้องถามนะฮะ นี่เอาให้ใกล้ที่สุดเลย โอ้โห ถ้าไม่ยกสูงอะเราไม่ได้ภาพนะครับ เพราะว่าคนดูเยอะมาก ฮะ ต้องยกสูงมาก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 นะฮะ เออ ใช่ไหมเขาจับมือแฟนคลับเป็นไงเองมากแล้วทุกคนไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว
น้องไปแล้วครับ
โอเค
เอแม่น้องรอด้วย
อ๋อ